สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ อากาศแจ่มใสค่ะ FC พา FC มาอัปเดตนะคะ ผักกูช่ายนะคะ ที่ปลูกเมื่อวานนี้นะคะ ก่อนจะไปชมผักกูช่ายก็ชมความงามของดอกผักบุ้งก่อนนะคะ ดอกผักบุ้งงามงามค่ะ FC ดอกใหญ่สวยนะคะ ได้กินทั้งยอดได้ชมทั้งดอกนะคะ ปลูกผักบุ้งนะคะ เหมือนได้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไว้ในกระถางเลยนะคะ ปลูกผักบุ้ง เดี๋ยวมาอัปเดตกูช่ายนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ปลูกเมื่อวานนี้นะคะ นี่นะคะ ได้2กระถางนะคะ ปลูก2กระถาง ถ้าปลูกห่างห่างกันหน่อยก็จะได้ประมาณ3กระถางนะคะ แต่น้องมนปลูกทีๆนะคะ ปลูกทีๆกันเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองกระถางเยอะนะคะ เก็บกระถางไว้ปลูกอย่างอื่นด้วยนะคะ เพราะว่า ยางรถยนต์ตอนนี้หายากมาก น้องมนไปหาซื้อมาจะมาปลูกอ้อยนะคะ อ้อยบีบน้ำคั้นน้ำก็หาไม่ได้เลยนะคะ ไม่มียางรถยนต์เลยนะคะ แถวแถวใกล้ๆนะคะ ที่ไกลๆอาจจะมีนะคะ แต่มันไกลระยะทางมันไกล น้ำมนต์ไปหาซื้อแถวใกล้ๆนะคะ ก็ ไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยอดที่จะปลูกอ้อยตอนนี้ก็เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีนะคะ ใบก็เริ่มงอกแล้วนะคะ ใบของผักกูช่ายนะคะ น้องมนต์ก็ใช้ดินปลูกธรรมดานะคะ ใช้ฟางของแป้งร่ำนะคะ รองก้นกระถางนะคะ ใช้ฟางรองก้นกระถางแล้วก็ กากมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้ดินปลูกโรยทับ แล้วก็ปลูกนะคะ ปลูกกูช่าย แล้วก็เอาฟางของแป้งร่ำมากรบหน้าอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ เขาก็จะได้มีปุ๋ยคอกของแป้งร่ำนะคะ เป็นสารอาหารให้ในช่วงที่ ใบกำลังงอกนะคะ ก็จะได้กินปุ๋ยแป้งร่ำนะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ ใบก็จะได้สดชื่นงามเร็วๆ อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอม ต้นหอมใบยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ มีต้นหอม มีผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีหอมป้อมนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผักกาดน้อยนะคะ เป็นผักกาดน้อยนะคะ ที่กินกับลาบกับก้อยนะคะ ผักกาด น้อยขมๆนะคะ ใบขมๆ กระถางนี้ก็เป็นผักชีลาวนะคะ ผักชีลาว ปลูกไว้ทำแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมไก่ แกงอ่อมหมู หรือแกงปลา หรือหมกปลานะคะ ก็อร่อยนะคะ ผักชีลาว เมื่อวานนี้น้องมนก็เอาปุ๋ยคอกของแป้งร่ำนะคะ มาโรยใส่ มันก็เลยทับต้นผักชีคอพับเลยนะคะ ก็เริ่มจะโตนะคะ ก็อาศัยให้เขาได้กินปุ๋ยคอกของแป้งร่ำนี่แหละนะคะ ส่วนถั่วก็น้องมนก็ได้ปลูกใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าต้นเดิมเพลี้ยลงนะคะ เพลี้ยไฟลง เขาก็เลยแห้ง น้องมนก็เลยปลูกเพิ่มใหม่แล้ว ก็ใส่ปุ๋ยเร่งน้ำนะคะ ให้เขาเจริญเติบโต รอบนี้จะปลูกเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วพุ่มก็เอาไปปลูกไว้ข้างบ้านเขียวนะคะ 2-3 ต้นนี่แหละ พอได้เก็บกินนะคะ ถั่วพุ่ม เพราะว่าปลูกเยอะก็กินไม่หมดนะคะ เพราะเขาออกลูกเยอะ เวลาเขาออกนี่ออกเยอะมาก ถั่วพุ่ม อันนี้เป็นผักชีหอมป้อมนะคะ ชีหอมป้อมก็กำลังโตนะคะ ส่วนมะละกอต้นนี้ที่น้องมนตัดยอดทิ้งนะคะ กะจะให้เขาแตกยอดใหม่ออกมา เผื่อว่าจะมี กิ่งก้านที่เป็น ตัวเมียนะคะ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นผู้นะคะ ก็ลองตัดดูนะคะ เขาก็แตกกิ่งออกมารอบต้นเลยนะคะ แล้วแต่ละกิ่งของเขาออกช่อดอกหมดทุกกิ่งเลยนะคะ แต่ว่า เหมือนเขาจะเป็นต้นกิ่งต้นผู้เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีดอกตัวเมียเลยนะคะ มีแต่ดอกผู้นะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ตัด ปลายทิ้งแล้วก็แล้วนะคะ แตกยอดใหม่ออกมานะคะ ก็ออกดอกทุกช่อทุกกิ่งนะคะ แต่ก็ยังกลายเป็นดอกต้นผู้เหมือนเดิม FC ก็แนะนำตะปู3ดอกตอกแล้วจะเป็นตัวเมียนะคะ แอดชัยก็ ตอกทั้งตะปูนะคะตอกทั้งไม้นะคะจนทะลุทะลวงลำต้นเลยนะคะ เขาก็ยังเป็นตัวผู้เหมือนเดิมนะคะ แล้วตัดยอดทิ้งให้แตกกิ่งใหม่เขาก็ยังเป็นดอกต้นผู้เหมือนเดิมนะคะก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมะละกอต้นนี้แล้วนะคะ มีวิธีเดียวคือปลูกไว้ กินยอด <laughs> ปลูกไว้กินยอดกินดอกอย่างที่ FC บอกว่าดอกเอามาต้มกินกับน้ำพริกได้นะคะแล้วใบมะละกอสามารถเอามาลวกกินกับน้ำพริกได้นะคะ สงสัยต้องเป็นแบบนั้นแหละนะคะ บำรุงดอกเอาไว้ต้มจิ้มน้ำพริกนะคะถ้าเขาไม่ออกผลนะคะ เนี่ยเขาจะแตกกิ่งออกมารอบต้นเลยหลังจากที่น้องมนตัดทิ้งแล้วตัดปลายทิ้ง แล้วเขาจะออกดอกทุกช่อเลยนะคะเป็นดอกเล็กๆทุกช่อเลย เหมือนจะเป็นดอกตัวผู้แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันเผื่อว่าเขาจะกลายพันธุ์เป็นตัวเมียหรือเป็นกระเทยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนต้นอื่นก็ลูกกำลังโตนะคะเห็น ลูกมะละกอแล้วนะคะ2ต้นนะคะเป็นตัวเมียอยู่2ต้น ก็รอให้แมลงนะคะผสมพันธุ์นะคะ ผสมเกสรต้นที่เป็นตัวเมียเอาให้แมลงเอามาผสมต้นตัวผู้ให้ ก็ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะคะ ถ้ามีแมลงผสมเกสรให้เนี่ยก็น่าจะกลายพันธุ์เป็นกระเทยได้นะคะ ก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะ FC
สำหรับคลิปนี้นะคะกราบขอบพระคุณ FC ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะกราบสวัสดีค่ะ